โอเคนะครับ สวัสดีครับ ผมเจไดใจดีนะครับ วันนี้ก็จะออกนอกกรอบนะ วันนี้ไม่ได้มาชวนคุยเรื่องการขายเวกเตอร์ การขายภาพหรืออะไรนะครับ พอดีว่า ผมก็ได้ฟังข่าวนะครับ แล้วก็เห็นใจเหล่านักดนตรีนะครับ ซึ่งผมเองก็ เมื่อก่อนเนี่ยตอนเป็นนักศึกษาเนี่ยก็เคยเล่นดนตรีทำมาหากินในร้านอาหารอยู่บ้างนะครับ แล้วก็มีความชื่นชอบในการทำเพลงทำดนตรีอยู่พอสมควรนะ เพราะฉะนั้น หลังจากที่ได้ยินข่าวนะครับว่าในยุคโควิดนี้ร้านอาหารปิดนะครับ นักดนตรีวงการดนตรีเนี่ยก็ค่อนข้างย่ำแย่นะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรได้บ้างในยุคนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราเล่นดนตรีในร้านอาหารไม่ได้ เมื่อเราทำอะไรเกี่ยวกับดนตรีไม่ได้เนี่ย เราจะใช้ความสามารถทางด้านดนตรีเราอย่างไรในการที่จะหาเงินเพื่อที่จะเป็นรายได้ออนไลน์ให้กับเราได้บ้างนะครับ ผมก็มีความรู้ความชอบนะครับ แล้วก็ศึกษาหาความรู้มาพอสมควรนะครับ ในการที่จะส่งดนตรีหรือส่งเพลงที่เราทำนี่แหละนะครับ ในการที่จะอัปโหลดขึ้นไปแล้วก็ขายออนไลน์นะครับ ในภาวะแบบนี้นะครับ ก็ลองศึกษากันดูได้นะครับ ก่อนหน้านี้นักดนตรีทั้งหลายก็อาจจะไปง่วนอยู่กับการแกะเพลงนะ เพราะว่าเล่นร้านอาหารกันก็ต้องแกะเพลงกันใช่ไหมฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยร้านอาหารปิดนะครับ ทุกอย่างก็ stop หมดเลยนะ มันทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่ามาแชร์ไอเดียแล้วกันนะครับ เพื่อนๆนักดนตรีทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นการแชร์ไอเดียว่าเราจะใช้ความสามารถของเราในการส่งเพลงขายออนไลน์ได้อย่างไร จริงๆโลกของการขายเพลงออนไลน์เนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับ หลายคนก็อาจจะทำเพลงลง Spotify ทำลง YouTube หรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ว่า ก็เชื่อว่ามีนักดนตรีอีกหลายท่าน หรือน้องๆที่ชื่นชอบในการทำเพลงทำดนตรีเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันมีวิธีการหารายได้ออนไลน์จากการทำเพลงหรือทำดนตรีเนี่ยอย่างไรได้บ้างนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะครับ มาพูดคุยกันแล้วกันนะ ถือว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ก็ลองฟังคลิปนี้ดูก็จะถือว่าเป็นวิทยาทานและกันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถที่จะเอาไปต่อยอดหาความรู้เองได้นะว่าในโลกนี้มันมีการขายเพลงออนไลน์ด้วยนะฮะ แต่ว่าถ้าใครที่รู้แล้วเคยทำอยู่แล้วก็ข้ามไปได้เลยนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันในคราวต่อไปแล้วกันว่าวิธีการต่างๆในรายละเอียดเนี่ยมันเป็นอย่างไร แต่วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำนะครับว่าวิธีการอัปโหลดนะแบบง่ายๆสำหรับคนเริ่มต้นเนี่ยอย่างไร แล้วก็เราจะพาไปดูด้วยนะว่าเว็บไซต์แต่ละเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้เบิกเงินได้ แล้วก็ขายดีกันเป็นเทน้ำเทท่าเนี่ยมันมีเว็บไซต์อะไรบ้างนะครับที่ชัวร์ๆอันนี้คือผ่านจากประสบการณ์ที่เคยอัปโหลดมาแล้วทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมาแนะนำกันในคลิปนี้ก็อยู่กันยาวหน่อยนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันเนาะเพื่อว่าจะได้มีอะไรดีๆเอาไปต่อยอดในการที่จะทำดนตรีขายนะรวมถึงน้องๆที่คิดว่าใฝ่ฝันว่าจะอยากทำเพลงทำ beat นะฮิปฮอปหรืออะไรต่างๆเพื่อส่งขายเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคลิปเลยที่คิดว่าคุณไม่ควรพลาดนะโอเคเราไปเริ่มกันก่อนแล้วกันผมก็จะไปเริ่มที่เว็บไซต์ที่ น่าเชื่อถือแล้วกันถ้าใครที่เคยส่งภาพขายเคยส่งเวกเตอร์ขายเนี่ยก็คงจะรู้จักในนาม Shutterstock ใช่ไหมครับ Shutterstock เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งเว็บนะครับที่เอาไว้ขายเพลงขาย sound นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเว็บที่ค่อนข้างมีคุณภาพมากเลยนั่นก็คือ Premium Beat นะครับ Premium Beat นี้เขาก็จะให้เรานะอัปโหลดนะครับเพลงเพื่อไปออดิชั่นนะครับแล้วถ้าเพลงของเราเนี่ยผ่านคุณภาพใช้ได้ทุกอย่างใช้ได้ตามที่เขากำหนดเนี่ยก็จะสามารถ ส่งขายนะครับแล้วก็ออนไลน์ขายได้นะครับแล้วคุณก็สามารถที่จะได้ส่วนแบ่งรายได้นะครับจากการที่เขามาโหลดเพลงของคุณนะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันดูนะครับว่าใน Premium Beat ในเพลงจะประมาณไหนนะฮะ
Premiumbeat.com.
เพลงมันก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คือว่าเวลาเราอัพไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีลายน้ำที่เป็น auto นะเป็นเสียงขึ้นออกมาเช่น premiumbeat.com อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะ มีลายน้ำนั่นแหละนะฮะแล้วก็ส่วนเพลงเนี่ยความยาวก็จะประมาณ2นาที3นาทีอะไรทำนองนี้นะครับเพราะว่าเขาหลักๆก็คือซื้อไปประกอบงานโฆษณานะครับเวลาคุณเห็นโฆษณาแชมพูอะไรต่างๆในโลกออนไลน์หรือในโลกทีวีก็ตามนะคุณก็จะเห็นว่าเขามี sound มีการใช้ sound ในการโฆษณาหรือแม้กระทั่ง sound ของซีรีส์ movie ต่างๆนะครับเขาก็จะมาจับจ่ายใช้สอยในนี้แหละนะฮะ เราไปฟังอีกหนึ่งเพลงเนาะอันนี้เพลงยอดนิยมของเขานะ Hilux ใหม่ <laughs> อะไรทำนองเนี้ยนะก็ประกอบโฆษณาไปนะครับ วันนี้ ที่โรงภาพยนตร์
Premiumbeat.com.
<laughs> อะไรทำนองเนี้ยนะนึกภาพออกไหมเขาก็จะซื้อไปประกอบพวก voice over อะไรทั้งหลายแหล่นะทีนี้ เว็บนี้เนี่ยถ้าสำหรับคนเริ่มต้นเนี่ยไม่เหมาะเพราะว่ามันส่งยากมากตัวผมเองก็ยังส่งไม่ผ่านเลยนะคือผมไม่ใช่นักดนตรีมืออาชีพเพราะฉะนั้นต้องไม่ผ่านอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าใครที่ทำได้คุณภาพนี้นะผมเชื่อว่านักดนตรีหลายๆคนก็มีความสามารถมากกว่าผมแหละนะครับก็ลองทำแล้วลองไปออดิชั่นกันดูนะฮะอีกเว็บหนึ่งนะครับก็คือเว็บนี้เป็นเว็บใหญ่แล้วก็เป็นเว็บที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะจริงๆแล้วก็ให้ส่วนแบ่งที่ดียอดเยี่ยมด้วยนะครับนั่นก็คือ Audio Jungle นะครับตัว Audio Jungle เนี่ยตัวผมเองนะ เนื่องจากว่าผมเคยเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ที่ Fox นะครับ International เนี่ยผมก็จะไปซื้อเพลงใน Audio Jungle เนี่ยมาทำงานบ่อยมากนะครับเพราะฉะนั้น เพลงในนี้เนี่ยจะค่อนข้างมีคุณภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีการจัดการไฟล์ที่ดีแต่ว่ามันก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่จะทำเพลงขายด้วยนะก็คือ มันก็จะขายได้ง่ายนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาคนทำงาน production เนี่ยก็มักจะเข้ามาหาเพลงหา sound ในนี้แหละนะครับก็คือ Audio Jungle เนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแหล่งใหญ่ในการจับจ่ายใช้สอยซื้อหาเพลงนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองไปดูนะว่าเพลงใน Audio Jungle เนี่ยมันประมาณไหนนะแต่จริงๆแล้วมันมีหลากหลายแนวมากสุดๆไปเลยนะสำหรับในนี้นะฮะก็จะตั้งราคาเองได้ด้วยนะครับสำหรับนี้แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะก็จะมาสอนว่าโอเคเราจะตั้งราคาอะไรกันยังไงอัปโหลดยังไงนะจริงๆใน Audio Jungle ก็ อัพยากนะครับ แต่ว่าถ้าอัพได้แล้วคุณขายได้ชัวร์นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ ฟัง
Audio Jungle. Audio Jungle.
คือแต่เอาจริงๆนะผมขออนุญาตอย่างนี้ละกัน คือใน Premium Beat เนี่ยเพลงมันอาจจะดูเป็นแบบ Cinematic ไปหน่อย แล้วก็เพลงมันอาจจะดูแบบเป็น Commercial ไปหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเอาแบบเป็นสไตล์แล้วก็ทันสมัยเนี่ยสำหรับ Audio Jungle เนี่ยจะมี Artist ที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับ แล้วคนที่ตรวจ เสียงหรือตรวจเพื่อจะ approve ให้เราเอางานของเราไปขายหรือ approve เพลงของเราเพื่อจะขายได้เนี่ยเขาจะมี taste ในการฟังเพลงนะครับ เพราะฉะนั้นเพลงมันก็จะแบบร่วมสมัยแล้วเพลงมันก็จะแบบล้ำๆหน่อยนะสำหรับ Audio Jungle นะครับ ก็จริงๆแล้วเข้ามาฟังนะครับเป็น reference ได้
Audio Jungle.
จริงๆก็มีหลากหลายแนวเลยนะ ฮะ
Audio Jungle.
ก็ให้เข้ามาศึกษาแนวทางนะว่าใน Audio Jungle นี่มันอย่างไร เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีโอกาสมาอธิบายนะครับว่าวิธีการอัปโหลดอะไรยังไงนะฮะ แล้วก็อีกเว็บหนึ่งแล้วกัน จริงๆมันมีเยอะมากนะครับ ถ้าเราไปดูตรงนี้มันก็จะมีทั้ง อันนี้ผม search ในหัวข้อที่ Top 5 นะครับ Stock Audio นะครับ ก็จะมี Shutterstock Music นะครับ ก็มี Premium Beat by Shutterstock นะครับ ก็มี Storyblok นะครับ เว็บ Storyblok ก็ค่อนข้างโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดู Storyblok แล้วก็มีเว็บนี้นะครับ Pond5 นะครับ Porn ที่ไม่ได้แปลว่าหนัง จุดๆๆนะฮะ <laughs> แต่ว่ามันเขียนอย่างนี้ POND 5 นะครับ ก็คือ Pond5 นั่นแหละ แล้วก็มี Getty Image Music นะครับ แล้วก็มีโบนัสนะครับ คือพวกนี้เป็นเว็บไซต์ในการขายภาพทั้งนั้นเลยนะ ก็ไป search ใน Google ได้นะครับ กับหัวข้อที่ชื่อว่า Best 5 Stock Audio Resource นะครับ อันนี้ก็ลองไป search ดูมันก็จะขึ้นนะครับว่ามีเว็บไหนได้บ้างนะครับ คุณก็ไปลองศึกษาเงื่อนไขกันดูนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีเวลานะครับ พอสมควรก็ลองไป search หาวิธีดูนะครับ ผมเชื่อว่าวิธีการของฝรั่งหลายท่าน หรือผมเชื่อว่ามีคนไทยหลายท่านก็อัพเพลงขายเหมือนกันนะครับ ใครที่เพิ่งมาเจอคลิปผมคลิปแรกก็คิดว่า ผมคงไม่ใช่รายแรกที่ทำคลิปนี้หรอกนะฮะ เพราะฉะนั้นก็แต่เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่พยายามจะอธิบายนะครับว่ามันมีวิธีการหาเงินหารายได้ออนไลน์จากสิ่งที่เราชอบเนี่ยอย่างไรนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับอีกเว็บไซต์หนึ่งที่ผมอัปโหลดไปแล้ว แล้วผมก็ ขอบอกอย่างนี้ละกันเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่เหมาะกับคนเริ่มต้นในการที่จะขายเพลงนะครับ ก็คือเว็บ Pond5 นะครับ เว็บ Pond5 นี้ผมอัพไปแล้ว แล้วผมก็ขายได้แล้วนะครับ ถึงแม้จะยังไม่เยอะนะครับ แล้วก็ตั้งราคาเองนะ ผมก็ตั้งแบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะ เพราะว่าก็ตั้งสัก 15 เหรียญละกันต่อ1เพลงนะ เพราะว่าถ้าใน Audio Jungle เขาก็จะให้ราคาที่แบบเพลงหนึ่ง30 เหรียญ เพลงหนึ่ง25 เหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่า Quality มันก็ต้องดีด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นมือสมัครเล่นแล้วกัน ไม่ได้เป็นมืออาชีพนะครับ ก็อัพไปแต่ก็ขายได้นะครับ ก็จะมีเพลงถ้าเกิดมาดูที่ ยอดดาวน์โหลดเนี่ยผมมีอยู่ประมาณกี่เพลง 1 2 3 4 5 คือเพลงที่เขาตรวจเขาแอปพูฟแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่าออนไลน์แบบนี้นะครับออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์ซึ่งของผมเนี่ยออนไลน์ไปแค่ 1 2 3 4 5 เพลงนะครับ5เพลงก็จะเป็นเพลงแบบ loop สั้นๆนะเอาไปฟังเพลงที่ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ของผมแล้วกันนะโอเคอันนี้ก็จะเพลงนี้นะ มาไหมเนี่ย โอเคประมาณนี้นะฮะ
Pond 5.
<laughs> ซาวก็จะออกมาง่อยๆหน่อยโอเคเอาไปฟังเพลงที่ซาวไปฟังซาวตัวที่มันขายได้แล้วกันนะตัวที่ผมขายออกดีๆเนี่ย sale data นี่นะฮะก็จะได้ประมาณ23เหรียญและโอเคประมาณนี้นะครับ ก็คือเพลงนี้นะครับ
Pond 5.
ซึ่งซาวพวกนี้เนี่ยผมทำใน iPad นะครับผมทำใน GarageBand ใน iPad ก็คือ
Pond 5.
กด Beat กด Loop นั่นแหละนะฮะเหมือนคลิปก่อนๆหน้านี้ที่ผมเคยเอาลง YouTube ไปนะครับก็คือผมทำใน iPad แล้วผมก็เอามา mix อีกทีในLogic นะครับหรือว่าใน GarageBand ก็ได้นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะทำได้ดีกว่านี้มากแหละนะฮะทีนี้เนี่ยถ้าอันไหนที่มันยังไม่ออนไลน์นะครับมันก็จะขึ้น pending เอาไว้แบบนี้นะครับก็คือผมเพิ่งอัปโหลดไปนะฮะก็แล้วก็จะมีอันนี้นะครับที่ยังอัปโหลดไม่สำเร็จนะครับมันก็จะขึ้นว่า need edit นะฮะทีนี้ถ้าท่านใดที่เริ่มต้นในการส่งเนี่ยผมแนะนำให้ส่งที่นี่เลยนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยส่งง่ายแล้วก็ตั้ง keyword ง่ายแล้วก็ ขายง่ายด้วยนะครับอันนี้ก็คือแนะนำเว็บนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไป Premium Beat หรือว่าก่อนที่จะไป Audio Jungle นะครับเพราะ2เว็บนั้นเนี่ยเป็นด่านที่หินพอสมควรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะแนะนำวิธีการอัปโหลดนะครับสำหรับ Pond5 ก่อนนะครับส่วนวิธีการอัปโหลดที่อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาคุณไป ผจญภัยกันนะ <laughs> ว่ามันจะอัพผ่านไหมนะว่าจริงๆแล้วคุณภาพของเพลงที่ผมทำได้นะความสามารถผมน้อยนะเพราะฉะนั้นผมก็จะทำได้ประมาณนี้แหละนะก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปอัปโหลดนะครับวิธีการอัปโหลดสำหรับ Pond5 เนี่ยมันง่ายมากๆเลยนะครับผมก็จะไปที่ ก็ให้เข้าไปนะครับก่อนอื่นเลยคุณเข้าไป Register ให้เสร็จสรรพนะครับเข้าไปที่เว็บนี้นะครับก็คือเว็บไซต์ pond.com pond5.com นะครับแล้วคุณก็ไปคลิก สมัครนะครับ ปกติเลยนะก็จะใช้อีเมลใช้อะไรก็แล้วก็ยืนยันอีเมลเข้าไปนะครับพอคุณล็อกอินเข้ามามันก็จะมีหน้าต่างนะครับอยู่ตรงนี้ให้คุณไปที่มุมขวานะครับแล้วคุณไปที่คำว่าอัปโหลดนะครับพอคุณไปที่คำว่าอัปโหลดปั๊บนะครับมันก็จะเข้ามาสู่หน้าอัปโหลด ของคุณเลยนะครับทีนี้พอเข้ามาสู่หน้าอัปโหลดแล้วเนี่ย คุณก็ทำการอัปโหลดเลยนะครับคุณก็ไปคลิกอัปโหลด new file เลยนะครับ ทีนี้พออัปโหลด new file นะครับในช่อง Media เนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้คุณเห็นนะครับว่ามันให้อัปโหลดไฟล์อะไรได้บ้างนะครับเช่นไฟล์ Footage นะใครที่ถ่ายกล้องวิดีโอนะครับก็สามารถจะอัปโหลดได้หรืออัปโหลดไฟล์ Illust ไฟล์ Photo ไฟล์ PSD นะครับใครที่ทำกราฟิกทำเวกเตอร์ทำภาพนะครับก็อัปโหลดอันนี้ได้นะครับหรือส่งขายเป็น 3D Model นะครับใครที่เขียน 3D Model ก็อัปโหลดได้แต่คราวนี้เราจะมาแนะนำวิธีการอัพ Sound อัพ Music นะครับเพื่อส่งขายก่อนนะผมก็ไปที่คำว่า Music นะครับก็ไปที่ Music เลยนะฮะ มันก็จะพาเราไปหน้าที่ Detail นะครับไปบอกว่าโอเคเราจะต้องทำเพลงประมาณไหนอะไรยังไงนะ Audio Quality ก็ทั่วๆไปนะครับก็จะต้องมี Quality ที่ดีนะครับแล้วก็ Clean นะครับอันนี้เขาเน้นนะครับ Clean Record นะครับแล้วก็ให้มันเป็น High Quality นะครับมากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับเรามาดูที่ duration หรือ file size นะครับขนาดของไฟล์เนี่ยอัพได้สูงสุด1จิกนะครับก็ถ้าเพลงใดที่เกิน1จิกนะครับก็อาจจะ มีปัญหาเล็กน้อยนะครับหรือ100เมกนะครับ ก็โอเคนะครับก็หรือมากกว่า100เมกก็ได้นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะอัพได้เหมือนกันนะครับเรามาดูที่ไฟล์ format นะครับ format อะไรบ้างนะครับก็จะเป็น24 บิตนะครับก็จะเป็น 48 บิต 96 หรือ 192 เฮิรตซ์นะครับเป็นไฟล์ WAV แล้วก็ไฟล์ AIF นะครับก็คือไฟล์ที่ออกจากเครื่อง Mac นะครับหรือไฟล์ที่เป็นพวกไฟล์ Logic หรือไฟล์ที่เป็นไฟล์ที่ออกมาเป็น dot เนี้ยนะฮะ quality ที่ดีหน่อยหรือไฟล์ MP3 แล้วก็ไฟล์ MP3 นี่เขาไม่รับนะครับไฟล์ MP3 ไม่รับนะฮะเพราะฉะนั้นส่งเว็บก็รอดนะฮะส่ง AIFF ก็รอดนะฮะโอเคนะครับทีนี้เรามาดูการอัปโหลดนะครับการอัปโหลดก็ถ้าอัปโหลดเยอะๆเขาก็แนะนำให้ใช้โปรแกรม FTP ดีกว่าแต่ว่าผม คิดว่าผมไม่ได้มีเพลงเยอะขนาดที่จะต้องใช้ FTP นะครับเพราะฉะนั้นผมก็กลับมาที่หน้าอัปโหลดนะครับแล้วก็ไป choose file นะครับไปเลือกไฟล์เลยนะฮะ ไปที่ choose file ผมก็จะไปเอาเพลงที่ผมเพิ่งทำเสร็จล่าสุดเนาะก็ เพลงนี้นะฮะ อันไหนดีอ่ะนี่ละกัน Master 5 นะครับก็อันนี้นะเป็นเพลงอันนี้เดี๋ยวฟังดูนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นไฟล์มาประมาณ 27 เมกนะฮะ แล้วก็เป็นไฟล์ผมจะส่งเป็นไฟล์ .aiff นะครับ ก่อนหน้านี้ผมส่งเป็นเว็บไปแล้วนะฮะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วผมก็ Open เข้ามานะครับ Open เข้ามาเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์ในการอัปโหลดขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ขึ้นเป็นสีเขียว ปื๊ดๆแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเราอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีเครื่องหมายถูกติ้งนะครับ แบบนี้ ถือว่าเราอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปิดหน้าต่างการอัปโหลดไปนะครับ เมื่อเราปิดหน้าต่างการอัปโหลดไปนะครับ เพลงของเราเนี่ยมันก็จะไปขึ้นเป็น schedule นะครับ for processing นะครับ ตรงนี้ก็คือเสร็จแล้วนะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ในขั้นตอนของการอัปโหลดนะครับ ทีนี้พอมันอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นเป็นแบบ track ข้างล่างนี้นะครับ ก็คือมันก็จะขึ้นเป็น need edit นะครับ คือพอมันขึ้นเป็น need edit เนี่ย ก็ให้เราไป edit นะครับ เรา edit อะไรได้บ้างนะ ก็เข้าไปเลยนะ ผมคลิกเข้าไปนะครับ edit นะครับ กดคำว่า edit นะครับ พอกดคำว่า edit นะครับ มันก็จะให้เราตั้งนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะให้เราตั้งชื่อไฟล์นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อเป็น R&B นะครับ Hip Hop Loop แล้วกัน อ่ะ ตามนี้แล้วกันนะครับ Modern Loop อ่ะ ตามนี้แล้วกันนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ส่วน description นะครับ คุณก็อาจจะเขียนเอาไว้ก็ได้นะครับ ผมก็ไปเขียนเอาไว้นะ เช่น description ของคุณเนี่ยไม่ต้องเขียนยาวมากนะครับ แต่ว่าแค่เขียนบอกว่ามันสำหรับอะไรนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ เช่นมันเป็นแนวไหนประมาณไหนนะครับ อันนี้เป็น soft chill R&B นะครับ แล้วก็ perfect for inspirational video นะครับ film TV นะครับ แล้วก็ for commercial นะครับ for โฆษณาอะไรทำนองนี้ for website ทำนองนี้แหละนะฮะ ผมก็ก๊อปไปเลยนะครับ copy นะครับ คัดลอกนะครับ แล้วก็เอาไปวางนะครับที่ description เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ไปกำหนดวันที่นะครับ วันที่เราผลิตนะครับ หรือเราทำเพลงนี้ขึ้นมานั่นแหละนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นวันปัจจุบันนะ ก็คือวันนี้นะครับ วันที่ปี 2021 นะครับ เดือน June วันที่ 29วันที่ 30 ก็ได้นะครับ คลิกไปที่วันที่ 30 นะครับ แล้วก็ตัว location นะครับ เราก็ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะอันนี้ แต่ว่าในที่นี้ผมก็ใส่แล้วกันนะครับ แล้วก็ location country นะครับ ก็ใส่เป็น Thailand ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ stamping loop นะครับ ถ้าเราตัวเพลงเนี่ยเราออกแบบมาให้มันเป็น stamping หรือออกแบบมาให้มันเป็น loop ได้หรือไม่ ถ้าเกิดว่าเราออกแบบให้มันเป็น loop เราก็ติ๊ก yes นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ออกแบบให้มันมาเป็น loop นะครับ ผมก็ติ๊ก no เอาไว้นะฮะ ในส่วนของ tempo นะครับ จะต้องมีไหมนะก็ไม่ระบุนะฮะก็เอาไว้ตามนี้แล้วกัน ผมอาจจะระบุก็ได้นะ เป็น medium ก็ได้อะสมมุตินะครับ ไม่ได้แบบ fast มากนะครับ ทีนี้ในส่วนที่สำคัญก็คือในส่วนของ composer นะครับ คุณก็ใส่ชื่อคุณเข้าไปนะครับ ก็คือคนแต่งเพลงนั่นเอง publisher ก็ชื่อคุณนั่นแหละนะครับ คนที่ publish ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการค่อนข้าง จะได้ไม่มีการลอกเลียนแบบได้นะครับ เพราะว่าเพลงเนี่ยก็สำคัญนะครับ คือถ้าใครมาลอกงานเราเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าโอเค มันเคลียร์เรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ผมชอบเว็บนี้ตรงนี้นะฮะ จริงๆ มันก็มีหลายเว็บแหละ แต่ว่าไอ้เว็บเนี่ยผมอัพแล้วมันขายง่ายที่สุดนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของราคานะครับ ก็มี 2 แบบ ราคาเนี่ยคุณจะตั้งเป็น manual pricing หรือว่าจะให้เป็น let Pond5 set my price นะครับ หมายความว่าให้ Pond5 เนี่ยกำหนดเลยนะ ตามที่คุณเห็นควรนะครับ ตามที่คุณเห็นสมควรเลยว่าเพลงของเราจะได้มูลค่าเท่าไหร่นะครับ คุณก็ตั้งให้ผมเลยนะครับ อันนี้ก็ได้นะแบบถ่อมเนื้อถ่อมตัว แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ย คือเวลาเพลงหนึ่งเพลงเนี่ยสมมุติเราตั้งไป 15 เหรียญเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะได้เต็ม 15 เหรียญนะ ก็คือเราก็จะได้ประมาณ 40%นะครับ สมมุติว่าเขาหักเราไป 60 เราจะได้ 40%จาก 15 เหรียญ ซึ่งเพลงหนึ่งอ่ะเราก็จะได้ประมาณ 4 เหรียญ 5 เหรียญทำนองเนี้ย 5.5 หรือถ้า ดีหน่อยนะเขาเมตตาเราเขาก็จะให้ประมาณ 8 นะ อย่างล่าสุดเนี่ยผมได้ประมาณ 7.5 อะไรทำนองเนี้ยต่อ 1 โหลดนะครับ ก็แต่ผมก็จะตั้งราคาที่แบบโอเคโอเคนะ ก็คือประมาณ 15 นะครับ ซึ่งผมก็ตั้งใจว่าผมอยากจะได้ตอน1โหลดเนี่ยได้สัก 4 เหรียญ5 เหรียญนะผมโอเค ผมรู้สึกมีกำลังใจ แต่ถ้าได้1เหรียญหรือว่าได้ 0.5 เหรียญเนี่ยมันก็รู้สึกโอ้โหนะเราก็ต้องจ่ายค่าไฟเนาะ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตั้งให้มันเหมาะสมกับเหตุหน่อยนะครับ แล้วก็เราก็ค่อยๆพัฒนา skill ของเราอย่างผมมี skill น้อย ผมก็ค่อยๆพัฒนา skill ของผมไปนะฮะโอเคก็จะตั้งไว้ประมาณ 15 เหรียญนะครับ แล้วก็ ตัวอันนี้เขาบอกว่าอะไรเนี่ย Make this item available for free clip promotion จริงๆ แล้วผม อันนี้เขาบอกว่าเราจะตั้งให้ตัวเพลงของเราเนี่ย สามารถที่จะให้เขามาดาวน์โหลดฟรีไหม เพราะว่าในเว็บ Pond5 เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะมีให้ฟรีโหลดนะครับสำหรับบางช่วงบางตอน เราก็อาจจะติ๊ก yes เอาไว้นะครับ เพื่อที่ว่า ให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาดาวน์โหลดฟรีของเราสักหนึ่งเพลงนะครับ เพื่อจะเข้ามาดูเพลงอื่นๆในแกลเลอรี่ของเราได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมก็จะติ๊ก yes เอาไว้แล้วกัน ส่วนใครจะบอกว่าโอเคฉันไม่ฟรีนะครับ ฉันให้ซื้ออย่างเดียวก็ตั้ง no เอาไว้ก็ได้นะครับ แต่ผมก็ให้โหลดฟรีเอาไว้ก่อนแล้วกัน keyword นะครับ keyword เนี่ย ก็แล้วแต่เรานะจะตั้งเลยว่า keyword เพลงเราเนี่ยเราจะตั้ง keyword อะไรเพื่อจะให้คนมา search เจอนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับ keyword ผมเนี่ยจะใช้วิธีการแบบนี้ไปเอาอันเก่ามาเลยนะครับ ผมก็ไปเอาที่ผมเคยอัปโหลดไว้แล้วนะครับ เอามาใส่เลยนะ สมมุติว่าผมไปที่อัปโหลดนะครับ อันนี้เปิดอีกหน้าหนึ่งนะ แล้วก็ผมก็ไปคลิกที่เพลงของผมนะครับ เพลงไหนดีอะเพลงอันนี้ละกันนะครับ เพลงนี้ นะครับ คลิกเข้าไป ตีกันตีกันแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค คลิกเข้ามา มันก็จะมี keyword นะครับ เดี๋ยวผมไปหาดูนะฮะ มันก็จะมี keyword อยู่ด้านล่างนะครับ ที่ release category นะครับ ผมก็ไปก๊อปเลยนะครับก๊อปตรงนี้มานะครับ แต่จริงๆไอ้ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะให้เราเลือกอีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าผมก็ใส่ไปให้มันครบๆนะครับ มันให้ใส่แล้วก็ใส่ไปให้ครบทุกช่องนั่นแหละนะครับ ผมก็คลิกนะครับ แล้วก็ V นะครับ แบบนี้เลยนะ เอาไปใส่เลยนะครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือว่า suggestion ตรงนี้มันก็จะให้เรากำหนดนะครับว่าเพลงของเราเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงก็นั่งติ๊กไปนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ภาษาอังกฤษมากนะครับ ก็ ลองแปลดูแล้วกันว่าเพลงของเรามันออกแนวเป็นแนวไหนนะ ทีนี้มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆนั่นแหละ อย่าง sound เพลงนี้มันก็จะออกแนว bright หรือออกแนวใสๆหน่อย แล้วก็ cool นะใส่ไปนะ คิดว่า cool แหละนะครับ แล้วก็ easy to ฟังนะครับ ฟังง่ายนะ แล้วก็ รู้สึกว่า สนุกนะครับ แล้วก็ futuristic ด้วยอ้าวนะครับ groovy ไหมนะครับ มี groove แบบชัดเจนไหมนะครับ ก็โอเค มี happy ไหมนะครับ ก็ใส่ไปนะเท่าที่เราใส่ได้ แล้วก็ hopeful ไหมฟังแล้วมีความหวังนะครับ โอเค ก็ใส่ไปนะครับ inspirational ก็คือฟังแล้วมีแรงบันดาลใจหน่อยนะ ก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ joyful นะครับ ฟังแล้วมีความสุข light สว่างนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ playful อ่ะ ฟังแล้วสนุกสนานนะฮะ powerful นะครับ ก็ใส่ไป positive หรือเชิงบวกนั่นเองนะครับ proud ก็คือฟังแล้วเกิดความภาคภูมิใจหรือเปล่าอ่ะ soft อ่ะ smooth นะครับ ใส่ไปนะครับ sexy ไหมไม่ค่อย sexy เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ดูซิมีอะไร เหมาะกับ travel ไหมเหมาะกับ urban ไหมนะครับ เป็น country sweet ไหมครับ ฟังแล้วหวานหวานหน่อยนะ ก็ทำนองนี้ก็สุดแล้วแต่จะเลือกนะครับ ก็สุดแล้วแต่จะเลือกผมก็เลือกตามนี้แหละนะฮะ แล้วก็ add collection ไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ติ๊กไว้ตามนี้นะครับ พอเราติ๊กไว้ตามนี้เสร็จเรียบร้อยนะเอาเรามาทวนกันนะครับ อย่าลืมใส่ให้ครบทุกช่องนะครับ ทีนี้ให้เราเอาเมาส์มาคลิกฟังเพลงแล้วก่อนนะ ว่ามันมีลายน้ำขึ้นหรือยังนะครับ ก็ฟังดูนะครับ มันก็จะประมวลผลเล็กน้อยแหละนะครับ คือลายน้ำเนี่ยเขาก็จะใส่ให้เราแบบ auto นะ
Pond 5.
มีลายน้ำละโอเคนะครับ ก็ตามนี้นะฮะ ตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยใส่ทุกช่องครบไม่มีอะไรตกหล่นนะครับ ก็กด submit ไปเลยนะครับ save แล้วก็ submit for review นะครับ ก็เท่านี้เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผม submit ไปแล้วนะ2เพลง มันก็จะขึ้น pending เอาไว้แบบนี้นะครับ ส่วนระยะเวลาการตรวจเนี่ย อันนี้ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ก็สุดแล้วแต่เขาจะตรวจ พอตรวจเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะออนไลน์ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะใช้เวลาตรวจประมาณ 1 สัปดาห์ 1 เดือนนะครับ ในช่วงนี้ก็อาจจะประมาณ 1 เดือนนะครับ ประมาณนั้น ก็พอออนไลน์แล้วคุณก็มีโอกาสขายได้นะ ถ้าคุณเดี๋ยวผมมาดูที่ Tech Data นะครับ เราก็จะเห็นว่ามาดูที่ Sale Data แล้วก็จะเห็นว่ามีคนเข้ามาวิวเนี่ยประมาณ 300 แล้วก็มีคนซื้อเนี่ย2ครั้งนะครับ แล้วก็ Revenue ประมาณ 23 เหรียญนะครับ คนที่ซื้อไปนะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับอัปโหลดสำหรับเว็บแรกก่อน ส่วนเว็บอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาวิธีการทดสอบทดลอง เดี๋ยวก็จะมาชวนทดสอบทดลองกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางรอดนะครับของเหล่านักดนตรีนะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันมีหลากหลายเว็บไซต์ที่สามารถให้คุณนั้นส่งเพลงส่งดนตรีขายได้มีหลายช่องทาง แล้วก็ช่องทางการโปรโมทเนี่ยคุณก็อาจจะไปทำSoundCloud คุณก็อาจจะไปทำ YouTube Channel นะครับ ส่วนใหญ่คนที่ ทำ YouTube Channel แล้วก็มีภาพวิวสวยๆ มีเพลงฟังหรือ Lo-fi ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะขึ้นนะครับให้คุณดาวน์โหลดนะ สมมุติว่าผมไปที่ YouTube อ่ะสมมุติไปที่ YouTube นะครับ แล้วผมไป search หาคำว่า Lo-fi ช่วงนี้ก็เป็นเทรนด์นะครับ Lo-fi Music นะฮะLo-fi Music นะครับ สมมุติว่าเอาไปที่นี่นะ
Introducing Speechelo, the most natural sounding text to speech software on the market. Hey.
มันเป็น Lo-fi แบบนี้ ช่วงนี้ขายดีนะ แนว Lo-fi แบบนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยมันก็จะมีเขาก็จะทำทุกๆช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Spotify ไม่ว่าจะเป็น เว็บไซต์ต่างๆนะครับ รวมถึงเนี่ยคุณก็เอาสมมุติว่าคุณทำเพลงเสร็จใช่ไหมคุณอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณก็เอาเพลงคุณไปปล่อยไว้ในนี้นะครับ แล้วถ้าใครที่อยากได้เพลงคุณเนี่ย คุณก็เอามาแปะไว้ที่คอมเมนต์หรือ description ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เขานั้นคลิกลิงก์เข้ามาดาวน์โหลดได้ที่ Pond5 หรือที่ Premium Beat หรือที่ ตัว Shutterstock หรืออะไรก็ตามนะครับ พวกนี้หรือ Audio Jungle ก็ตามนะครับ ก็จริงๆ 1 เพลงอัพได้ทุกเว็บไหม1เพลงอัพได้หลายเว็บนะครับ ถ้าเราไม่ royalty ที่ไหนนะ 1 เพลงอัพได้ทุกๆเว็บเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาไปลองอัพกันดูนะครับ เพื่อนๆนักดนตรีทั้งหลายนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้อย่างน้อยก็เพื่อสร้างแรงบันดาลใจออกไปเล่นดนตรีกลางคืนไม่ได้ มีเวลาอยู่ที่บ้านนะครับ อย่านั่งท้อใจลุกขึ้นมาทำเพลงกันเถอะพวกเรานะฮะ <laughs> เป็นกำลังใจให้ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน แล้วก็หวังว่าจะได้ฟังเพลงเพราะๆนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆเพื่อจะไม่พลาดคลิปเด็ดๆนะครับที่ผมอัปโหลดนะฮะก็จะอยู่ในช่องนี้เลยนะครับไม่อยากแยกเป็นหลายช่องนะก็อยู่ในช่องเจไดใจดีแล้วกันนะครับก็จะมีหลากหลายเลยนับจากนี้นะไม่ว่าจะเป็นงานเวกเตอร์งานเพลงงานอื่นๆที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในยุคนี้เราจะต้องรอดไปด้วยกันนะโดยการหารายได้ออนไลน์นี่แหละนะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักดนตรีนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับแล้วก็ทำให้ได้ขายเพลงให้ดีขอพระเจ้าอวยพรเมตตาทุกคนไม่เจ็บไม่จนไม่ติดโรคโควิดนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ